มาจ้าพวกเธอ วันนี้เราจะพาไปดูขบวนนะจ๊ะ แห่กระทงพระราชทานนั่นเองของจังหวัดสุโขทัยนั่นเองจ้า ซึ่งต้องบอกก่อนที่สุโขทัยก็จะมีการแห่ขบวนกระทงพระราชทานแบบนี้ทุกปี โดยเธอเขาจะเริ่มแห่ตั้งแต่ในตัวเมืองสุโขทัยนะ ไปที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนั่นเองจ้าหรือว่าเมืองเก่าบ้านเรานั่นแหละ โดยในขบวนนะเธอก็จะมีการแห่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาเดินขบวนแล้วก็จะมีนี่กระทงพระราชทาน ซึ่งจากที่เราเห็นก็จะมีหลายกระทงและก็หลายรถหลายคันมาเลยเนาะก็จะมีทั้งสีส้มสีฟ้าสีม่วงต่างๆนะก็ดูกันเองละกันเนาะบอกว่ากระทงขบวนต่างๆนานาสวยเวอร์วังอลังการแม้กระทั่งดอกมงดอกไม้ที่จัดอยู่หรือว่าจะเป็นกระทงที่อยู่ข้างบนก็ตามคือสวยมาก สวยเลย สวยเกินเหตุเธอดูนี่ กระทงแต่ละชิ้นแต่ละอันนี่ดูขบวน ดูการตกแต่งดอกมงดอกไม้บนรถเธอ มันสวยมาก วันลอยกระทงก็อย่าลืมมาเที่ยวงานลอยกระทงจังหวัดสุโขทัยนะจ๊ะ เจอกันได้ที่นะจ๊ะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยหรือว่าเมืองเก่าบ้านเรานั่นเอง ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะเวียนมาเที่ยวเนาะอ้ออย่าลืมจ้ะวันนี้นะจ๊ะรถอาจจะติดเด้อทุกคน แนะนำนะคะ ให้รีบชวนลูกชวนหลานชวนพ่อชวนแม่นะคะ เข้าไปงานลอยกระทงเมืองเก่านะจ๊ะไปตั้งแต่หัววันจ้ารถจะได้ไม่ติดเธอ